เขาก็เจริญนะดู
อำเภอเมืองแม่สาย
เมืองเศรษฐกิจนะครับติดกับท่าขี้เหล็กฝั่งพม่า
แปลว่าทำธุรกิจกับพวกพม่า น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ พวกพม่าเข้ามาซื้อสินค้าไปขาย ตัวเมืองมันอยู่ท่ามกลางหุบเขานี่ล้อมรอบด้วยเขามันเนี่ย ไปไหนเนี่ยเนี่ย
ไปอ่ะ
ไปร้านเพชรพลอย
ไปหยกครับ
ร้านขายเพชรพลอย แม่สายมันมีชื่ออยู่ทางนี้บ่ มันมีบ่อพลอยอยู่บ่
ใกล้พม่าไง
เออ
หยกพม่า
อ๋อหยกพม่ามันออก
นี่ชุดร้านชุดนี้สวย
แต่ไม่มีไม่มีบ่อแถวนี้ใช่ไหมบ่อพลอย
ไม่มี
มันจะมีมีที่เมืองจันทร์ไม่เหรอบ่อพลอย
มันมาจากพม่า
อ๋อ
ใช่ amethyst ก็สวย amethyst อะ amethyst จะมีสองอันนี้จะเป็นอ่ะแบบใสแล้วก็สีจืดหน่อยตัวนี้จะสีดำเข้มหน่อยเม็ดใหญ่
อืม คนต้องได้นะ
อืม
ทุกคนได้หมดนะวันนั้นก็ได้นะ
อันนี้เท่าไหร่พันห้า
เดี๋ยวขอลดให้
ค่ะใช่ก็ให้ราคาเมื่อกี้ที่พูดไปเลยก็ได้ค่ะ
อ่า เอาไหมนะเธอลองสวมดูว่าพอดีแขนไหม
ไปเลยค่ะสวยอันนั้นใช่
ไหนของมาลัน
แต่มันหมายถึงอะไรเหรอคะ
ไหนของมาลันนั่นไหน
พยาไนท์อ่าลองลอง search ดูนะพอดีไหม
เดี๋ยวเสิร์ชให้
เนื้อสวย
ชื่ออะไรนะ
ไหนของมาลันนั่นไหน
พยาไนท์
ใช่ค่ะหยกเนื้อสวย
พยา
ฮะ
เขาเรียกว่าหยกออกจะสีเอ่อเขียว
ไน
เขียวเปลือกแอปเปิลนะคะ
สีดำก็สวย
หยกเนื้อสวย
มันจะเข้ากับ
ยายเอานี่เหรอ
คู่กับนาฬิกาเธอต้องดูว่านาฬิกาเธอสีอะไร
ยายเอานี่เหรอ
อืม
ใช่เขียวนั่นสวยคุณคุณแม่ยาย
สวยใช่ไหม
ใช่ใช่มันมีสองเส้นใช่ไหมคะเขียวนี้น่าจะเข้มกว่าใช่สวยกว่า
นี่สวยค่ะเขียวเขียวพูแอปเปิล เขียวแอปเปิลนี่ วันนั้นอ่าที่อ่าอะไรนะ
ลดอีกหน่อย
ที่พระเทพมาที่ไอ้เนี่ยมาแกก็เอาเนี่ยชอบเขียวแอปเปิลเนี่ยพระเทพมาวันนั้นนะ
หกร้อยนะ
สี
เมื่อกี้นี่เส้นหนึ่งแล้ว
เหมือนสีนี้จะเป็น
โอ้ย
ของยายเท่าไหร่
เมื่อกี้ที่รูดอันหนึ่งแล้ว
โอ้ ย
ไทยไนหินปลดหนี้หินแห่งอำนาจ
อันนี้ลด ลดแล้วลดอีกค่ะคุณยาย
ไหนอันไหน
พญาไนท์สีฟ้า
ยาย ไทยไนก็คือหินปลดหนี้
เอาหินบนนี่สิ ยายได้ละ
หินแห่งอำนาจบารมีสติปัญญาใสกิ้งสวยมาก
ยายได้ละ
เนี่ยสวยขวัญสีเนี่ยสวย
ช่วยส่งเสริมเรื่องสติและปัญญา
อันนี้ก็ใครเป็นโรคกระดูกอะไรใส่อันเนี้ย
อเมทีโอ้ยเก่งนะเนี่ยคนขายดีมาก
amethyst อยากร่ำรวยก็เอาอันนี้
เออกันกัน
อ่า
ไหมทองอะ
เออเออรวมกัน
มันใจดีจัง
อ่ะมันพอดีไหมล่ะ
แต่อันนี้ก็สวยเนาะ
บอกไม่ถูกอ่ะ
ใช่ลาพีสนี่สวยลาพีสนี่นะสวย
แต่ฉันว่าอันนี้สวยกว่านะ
มันเล็ก
ตัวนี้ก็จะเป็นหินคอสตัวนี้คอสไง
มันมันเล็กปะ
อ๋อ
ตัวนี้เป็นอ่าอ่า
ก็มันพอดี
มัน
โทษเอ
เข้ากับ
เล็กอะ
ลแก้ว
นากัน
ดูดิ
คงคาม
อ่ะนี่ไงลูกโตอ่ะ
เม็ดเล็กไม่มี
ไหน
เม็ดเล็กมีเส้นเล็ก
ลาพีสวย
ลูกโตก็คืออันนี้
เมื่อกี้นั่นน่ะ
ไหนของวรันได้
ปะ
เนี่ยไอ้ที่สีนี้ก็สวย
ยังวรันได้ยัง
ค่ะ
ของวรันได้ยัง
ยังแป๊บค่ะของของคุณพ่อก่อนเดี๋ยวเรียง <laughs> เดี๋ยวเม็ดหาย กลัวเม็ดหายกลัวงง
กลัวงงกลัวไม่หาย
ค่ะ
จ๋าได้ ตัวนี้ได้เลย
เอ้ย วันนี้มันได้อ่ะแล้วอ่ะแล้วเธอเธอแม่
อันนี้เขาเรียกอะไร เขาเรียก
อันนี้เป็น amethyst
เธออะไร
โอ้ยคิดไม่ออก
ค่ะ
เอาเธอชอบสีนี้สุด
มันเป็นยังไงไม่เข้าใจ
แต่มันลงแอลกอฮอล์ได้อยู่เลย
เออมันเป็นหินคอร์สชนิดหนึ่ง
ได้ค่ะได้ลงเอา
มันดมได้มัน
อะค่ะแต่มันจะ
ถูเลย
เป็น
เป็นสีม่วงเขาก็จะตั้งชื่อให้เป็น amethyst เนี้ยค่ะ
ถูเลยทุกวันเนี้ยเงินที่ใส่อยู่นี่นะคือล้างถ้วยล้างเป็นอะไรหมด
อืม
ใช่ค่ะ
เลยเราต้องใช้อย่างนี้ตลอดไม่ได้แบบ
มันคุณสมบัติมัน
เออคุณสมบัติก็คือจะ
อาบน้ำเนี่ยสบู่อะไรถูหมดนั่นแหละไม่ได้เป็น
น่าจะเป็นเกี่ยวกับการ
หนูบอกต่อลูก
เอ่อน่าแสง amethyst นี่อย่างก็
อเมทิส
หนูบอก
เกี่ยวกับ
หนูบอกธนาคารต่อ
อ๋อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
หมุน
อ่า
เกี่ยวกับการคุ้มครอง
เอาเอาออกเส้นหนึ่งเอาออกลูกหนึ่งไหม
เหมือนมีเทพ
มีมีหลายอย่างอ่ะเนาะความ
อ๋อ
มันหลวมเหรอ
มันมันเหลือ
เหมือนเหมือนเหมือน
รวม
อันนี้เอาออก
เป็นเทพมีเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเอาออกได้เอาออกได้
นี่สีม่วงนี่ก็สวยนะ
อันหนึ่งเหรอคะ
ค่ะเอาออกได้เดี๋ยวนะน่า
เกี่ยวกับปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
จะประมาณสองเมตรแขนเล็กมากเลย
ใช่ค่ะ
ไอ้
หนูที่เป็นออกแดงๆไม่มีเหรอ
เนาะ
ประเภทมนต์ดำอะไรพวกนี้
ถ้าสองเม็ดต้อง
ใช่ใช่ใช่
หรือเปล่า
ลดราคาอีกไหม
อ่า
อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ
ต้องตัวเม็ดนี่เอาไว้เก็บไว้เออสองเมตรเอาอีกสองเมตรสองเมตรก็เอาไปเสริมที่ตรงนู้นก็ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ ไหน
ใช่ไหมจะเอาไปเสริมที่อันนั้นไหมสองเมตรเอาไปเสริมที่ไอ้ คาเนเลียนนี่ไหม
มันเข้ากันหรือเปล่า
ได้ได้มันเข้ากันได้สองเมตรลองบิดดูถ้าถ้าไม่เอาออกก็ใส่อย่างนั้นก็ได้เออบิดว่าใส่เข้าไปบิดก็เหมือนกับเป็นอะไรตุ้งติ้งอะไรนี่ไป
อ่าธนาคารกสิกรค่ะ
อืม
ใช่ทำอย่างนั้นก็ได้
เอาเอาเม็ดเดียวดีกว่าค่ะ
เอาเม็ดเดียวเหรอ
กสิกรค่ะศูนย์ศูนย์
ใช่
ศูนย์ศูนย์
สามสามสาม
สามสามสาม
ยายจ่ายได้เหรอ ยายต่อราคาหรือยังอ่ะ
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
เรียบร้อยกันไปแล้ว
ศูนย์เก้า
<laughs> เรียบร้อยกันไปแล้ว
ศูนย์เก้า
ค่ะ
ไม้เป็นดินนี่ไม้อะไรครับนี่
ตัวนี้เป็นไม้สาระค่ะ
เขาบอกไม้สาระไม้สาระตั้งนาน
ไม้สาระ อ๋อไม้สาระ อ๋อ
ถ้าเป็นไม้สักถ้าเป็นไม้สักนี่จะสีจะเข้มดำกว่านี้ค่ะมันจะมีทั้งไม้สักตรงนี้ค่ะ
อ๋อครับผม
ต้นสาระต้นสาระน่ะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่แกะเป็นพระพุทธรูปแล้ว เป็นอะไรเป็น
อ๋อ โอ้สวยนะครับสวยมากเลย
สวยเนาะ
สวยมากเลย นี่จากไม้เหมือนกันครับ
ใช่ค่ะไม้เหมือนกันค่ะ
ไม้อะไรเขาเรียกไม้อะไร
ไม้สาระตัวนี้ค่ะค่ะ
ไม้สาระ อันนี้ไม้เป็นหินเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห สุดยอดราคาเท่าไหร่เนาะ ประเมินราคาไม่ได้เลยมั้ง
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ไม่ได้จำไม่ได้ไม่ได้เก็บ
โอ้ประเมินราคาไม่ได้แล้วอย่างนี้
ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นหยกเลยนะคะองค์พระพุทธรูปตรงนี้ก็จะเป็นหยกทั้งหมดเลยตรงนี้แต่ฐานเขาก็จะเป็นหินอ่า หินเขียวค่ะ
ครับผม
หินอินเดียนะเขาเรียกหินอินเดียตัวนี้หยกอันนี้องค์นี้จะเป็นหยกถ้าอย่างอันนี้ก็จะเป็น หิน
ครับ หินเหรอไม่ใช่
ค่ะ
ไม่ใช่หยกอ่ะ
ตัวนี้ไม่ใช่หยกนี้
อ่ะแล้วดูยังไงล่ะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นหินเขียวหินอ่า
หินเขียว
ใช่ค่ะหินเขียวหินอ่าตัวนี้จะมีหินน้ำโขงนะหินน้ำโขงแล้วก็หินอ่าอินเดียเนาะค่ะถ้าองค์หยกจะเป็นแต่อันนี้จะเป็นหินแดงตัวนี้จะเป็นหินแดง
อ๋อ เอา เอาหินแดงทำไมออกเป็นสีดำอ่ะ
ค่ะ แดงตัวนี้แดงค่ะแดงเข้ม
อ๋อแดงเข้มอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับผมครับผม
แดงออกดำตัวนี้
ไหนอันที่จะแนะนำอีกไหน
ใช่
อ่ะอันนี้เป็นเป็นหยกนะตรงนี้เป็นหยกนะ
ใช่ค่ะองค์องค์นี้จะเป็นหยกทั้งหมดเลยค่ะ
เป็นหยกอ๋อหยก แล้วแล้ว อันนี้แหละครับ
ค่ะนี่ก็หยกค่ะ
นี่นี่
ตัวนี้ก็หยกค่ะนี่หยกเนี่ยติดเปลือกเลยค่ะตัวนี้แกะจากติดเปลือกนี้เลย
นี่สนใจ อ๋อครับผม
ค่ะเนี่ยเปลือกเขาตรงค่ะ
อ๋อ
คือเหมือนเขาตัดเนาะเป็นก้อนใหญ่ตัดมาทีนี้ก็เจาะ
โอ้ดูไม่ออกเลยนะถ้าดูข้างหลังว่าเป็นเป็นหยกนะ
ใช่ค่ะ
อ่า ครับ อันนี้ อันนี้หินดำหรืออะไร
ใช่ค่ะหินดำ
อ้าวพูดถูกนะ
ใช่ค่ะหินดำ
<laughs> เออ ดำ
อันนี้ไม่ใช่หินเนี่ยตัวนี้เป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้
สำริดหรือเปล่า
สำริดสำริดองค์เอามาเป็นแบบ
สำริด อา
เนี่ยตัวนี้จะหินน้ำโขง
อ๋อ
จะมีจุดๆอย่างนี้คือหิน
ดูได้ไงครับ
เนี่ยลายจุดๆอย่างนี้จะเป็นหินน้ำโขงแต่ว่าถ้าเป็นหินอินเดียจะเป็นนี่เนื้อเนียนเข้มอย่างนี้เลยละเอียดอย่างนี้เลยเนี่ย
อืม ไหนครับอ๋อนี่ นี่ของอินเดียใช่ไหม
ใช่ค่ะหินเขาเรียกหินอินเดีย
แล้วหินอย่างนี้เราได้มายังไง
หินนี่ก็ซื้อมา ซื้อมาเขามีขายทางฝั่งพม่ามา
อ๋อครับผม
แต่เดี๋ยวนี้มาไม่ได้ยากมากไม่เกาะไม่เหมือนเพราะเมื่อก่อน
อ๋อครับผม
เพราะว่ายากมากการนำเข้าอะไรก็ยากมาก
อ๋ออ๋อ
มันต้องอ่าตังค์แล้วเสียไอ้สัมปทานมาอะไรประมาณนี้
ต้อง อ๋อครับครับครับแล้วทำไมว่าพม่าพม่าของเมืองไทยไม่มีเหรอ
ไม่มีหยกไม่มีเมืองไทย
อ๋อเลยอย่างนั้นอีกนะ
เมืองไทยไม่มีเพราะว่าบ่อหยกนี่พม่าที่สุดเลยแกร่งที่สุดเลยค่ะ
อ๋อ
บ่อหยกพม่าตอนนี้เมืองไทยเราไม่มี
โอ้เป็นประเทศที่มีทรัพยากร
ใช่ค่ะ
เยอะมากเลยนะ
หยกเมืองไทยเรา
อืม
ไม่มีหรือมีแล้วอาจจะมีก็ได้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้แบบบุกเบิกภูเขาเหมือนเหมือนเขาเนาะ
อ่าไม่ได้ไปสัมผัสกับเขาต่างครับ
ใช่ อันนี้ค่ะ อย่างที่ใส่แขนนะ
อ๋อ
ลาพีสลาชูรี่
แล้วก็มา
อันนี้ด้วยใช่ไหม
มา
ใช่อันนี้ก็ใช่ค่ะเห็นไหมตัวนี้ทองมีเยอะเห็นไหม
มาสกัด อ๋อ
ใช่ทองติดทองเยอะ
อ่าทองเยอะ
ที่ที่กำไรที่ไอ้นะเส้นเขา
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ
ลาพีสลาชูรี่ค่ะเนี่ยเป็นก้อนใหญ่ตรงนี้ก็
ลาลา
ถ้าเอานี้ด้วยเราไปครับ
มีค่ะ
อ๋อครับผม
นี่เลยลาพีสลาชูรี่นี่จะมีแร่ทองเนาะเป็นเขาจะหินเป็นชั้นเห็นไหมคะ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้ยถ้าเราไปเห็นอย่างนี้เราก็ไม่เห็นคุณค่านะเนี่ย
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันโอ้
อันที่กองที่กองตรงนี้เป็นเศษหยกทั้งนั้นเลยที่เราตัด้มาทำให้ใช่ค่ะ
ไม่ได้สนใจมันหรอก โอ นี่เหรอครับ อืม
ลองดูเลยเรื่อยๆนะคะ
หยกตรงนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้ยถ้าเราเห็นอย่างนี้ไปเห็นที่ไหนเราก็จะไป สนใจมันบ่นี่
หยก
ครับ
หยกขาว หยกน้ำนมตัวนี้นะ
อ๋อครับผม
ค่ะ หยกน้ำนม
นี่ถ้าไปเห็นที่ไหนโอ้ย
หินผาธรรมดาใช่ไหมคะอ่า
ไม่สนใจหรอกครับ ไม่สนใจหรอกเป็นของธรรมดา
ตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นอันนี้หินเขียว
อ๋อหินเขียว
ใช่ไหมคะตรงนี้ค่ะเป็นหินเหมือนอาหินน้ำโขงนะคะตัวนี้เห็นไหมลายจุดๆตรงนี้หินเขาจะเหมือนกันเนื้อเขาจะแกร่งมากจะเหมือนจะกลายเป็นหยกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับผม อ๋อครับผมครับผม อืม อืม
ใช่ตรงแถวนั้นก็จะเป็นหินดำ
อ๋อหินดำ
ก้อนใหญ่ๆข้างในหินดำใช่ค่ะ
หินดำ หินดำตัวนี้หยกหมดนะ
ตัวนี้ ค่ะ
อันนี้หยก
นี่ก็หินเขียวหินเขียว
อันนี้หินเขียวอืม
มันเป็นแผ่นนี่ตัวนี้ก็จะเป็นหินอ่าไอ ตัวนี้หินดำไหมเออหินดำตัวนี้หินดำ
อืม
อันนี้ก็เขียวนี่หินเขียว
มีราคาหมดมีค่าหมดเลยนะไปที่ไหนไม่เห็นแล้วก็ไม่สนใจหรอก
ใช่ค่ะ เอาไว้อย่างนี้นะเขาว่าระวังขโมยยกได้ <laughs> ยกไป
<laughs> อ่ะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
โชคดีนะคะเดิน